สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องภาษานะครับผม
สวัสดีครับ
คลิปนี้เป็นคลิปรีแอคชั่น
เป็นชันอนิเมะ
อนิเมะเรื่อง
มิเอรุโกะจังใครว่าหนูเห็นผีครับ
ตอนที่ 1 ครับซับไทยนะฮะ
ครับ สามารถอยู่ในช่องไงช่องมิวไทยแลนด์นะครับถ้าใครอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์ก็มาดูได้นะครับ
ช่อง มิวไทยแลนด์นะครับผม ถูกลิขสิทธิ์ โอเคครับก็ไปเริ่มกันเลยไม่ต้องพูดอะไรละ
Let's go
ดูเลยครับ เขามีคำเตือนด้วยว่ะส่วนหนึ่งผลงานชิ้นนี้มีฉากล่อแหลมเพศความรุนแรงและการใช้ภาษาเด็กและเยาวชนในการแนะนำคำแนะนำ โอเคครับ คำเตือน
เปิดมาหน้าตัวเอกก็ไม่ใช่ตัวเอก
นางเอกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ตัวประกอบ
ไม่ ฉากนี้มันยังดูไอ้ ดูหนังผีกันอยู่อ่ะเออ
อ๋อ
หนังฆาตกร
ก็คือในนี้คือฉากนี้โทรทัศน์ที่พวกตัวละครดูใช่ไหม
ใช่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 
เนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็น หันหลังมาเจอใช่ไหม
ไม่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 ใช่หรอกดูหนังผีอ่ะ
อ๋อ
ผีญี่ปุ่นปกติ
เปิดไฟไม่ได้ใช่ไหม
ปกติไฟมันดับ ธรรมเนียมเออ
อ๋อทำเงียบเหรอ
<laughs> ธรรมเนียมของหนังผี ผีอยู่ที่ไหนไฟมันชอบไม่ติด
ดึงไม่ติด <laughs> ดึงไม่ติดด้วยเอ้ยทำเดียวดี
ต่อให้ติดก็ติดติดดับดับ
ทำไมล่ะ ติดแล้วติดแล้ว
ติด ไมโครเวฟ
แต่เป็นไมโครเวฟว่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า เสื้อที่เราใส่เป็นตัวเก่าเนี่ย ใส่เสื้อตัวเดิมใช่ป่ะไม่ใช่ฮะก็วันเดียวที่อัดคลิปอุลตร้าแมนทิกเกอร์นั่นแหละ
ใช่
แป๊บนึง ข้าวสาร
อืม
อ๋อโอเคดูต่อ
เอาไปเยอะสำหรับ
แป๊บนึงนะครับ
โอเค ดูต่อดูต่อ วันนี้เมื่อกี้ธุระนิดหน่อยนะครับมาต่อ
ตู้เย็นเปิดเอง
เปิดมา
มือมาก่อนเลย
ค่อยๆคลาน พี่จูออนใช่
<laughs> มีน้ำด้วยวะ น้ำตาแตกแล้วนะกลัวมาก ช็อก
กรี๊ด
ตาแดงเลยโอ้สุดยอด กรี๊ดดีรออะไร
ร้องดิเออจะรออะไร น่ากลัวจริงสนุกสุดๆพิธีกรรายการไง
น่ากลัวจริงๆใครอะคนเนี้ย อ๋อพิธีกรรายการ
ไปรู้มาก
ถ้าเจอนะอะไรน่ากลัวแบบนี้นะ
ไม่รู้นะ ยังไงดี
ถ้าเป็นไม่เห็นดีกว่า อ๋อนี่นางเอก
ใช่ใช่
สวยจัง
ว่าที่ตัวละครเก่าแห่งปี ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ก็เก่า
ねえ、風呂詰まったんだけど。あ
ผู้ชายเหรอน้องชายเหรอ
ใช่น้อง
姉ちゃんの髪じゃない？違うし。っていうか怖いのやってるよ。え、マジか。見たかったんだよね。てか母さんは？遅いみたい。おー。あ、ろうそく順次じゃん。お姉ちゃん、ろうそく順次興味ないの？全く。
เพลงนะครับเราจะข้ามนะฮะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวกูฟังดีกว่า
โอพีสนุก
เดี๋ยวฟังโอพีก่อนแต่ผมจะ
อยู่ ตัด
ตัดเสียง ตัดเสียง อาจจะได้ยินเสียงจากคลิปนะฮะแต่ว่า ผมก็จะตัดอยู่ดีนั่นแหละ
อืม กูบอกเลยว่าเรื่องอีก นางเอกเรื่องนี้คือแบบอยู่ดีๆก็เห็นผี แล้วก็มีเพื่อนเป็นตัวล่อผีชั้นดีเลย
อยู่ดีๆ สัตว์
คือแบบอยู่ดีๆก็เห็นผีแล้วมันก็ไม่อยากเห็นด้วยแต่เพื่อนน่ะเป็นตัวที่แบบ ตัวละครที่ล่อผีมาได้ เพื่อนมันไม่เห็นผีนะแต่ ผีใกล้ตัวเพียบเลย
บ้านสวยจัง ยศยะ ยศยะ
ตื่นขึ้นมา
7 โมง คือตอนที่นางเอกดูหนังเมื่อกี้มันยังไม่เห็นผีใช่ไหม
ยัง ฉากนี้แหละใช่ จำได้เลยในมังงะโคตรโคตรสุดยอด
เหรอ
รอดูรอดู เปิดมาเชื่อเอง มามันเอาเหี้ยอะไร แล้วอยู่ดีๆก็ เห็น
หลับตาตอนนี้แล้วก็ตื่นมาใช่ไหมลืมมาปุ๊บเห็นเลย
ไม่ไอฉากเมื่อกี้เห็นแล้ว
เหรอ
แต่อนิเมะไม่ให้ดู <laughs> เมื่อกี้ตอนเขาเองทำมือแล้วทำมือแล้ว เห็นแล้วอันนี้คือรู้สึกแปลกๆแล้วเริ่มกลัว
うん。
ข้อเซลล์ของตัวละครตัวนี้ก็คือถ้าเห็นผีมันจะพยายามเมินเว้ย
ニコ、傘持った？うん、大丈夫。今日降るかもってさっきテレビで言ってたぞ。
พยายามเมินแบบไม่เห็น
อืม
คือแบบ
降ったらコンビニで買う。
ตอนให้มันถามว่าเห็นกูเหรอ
行ってきます。
มันก็จะแบบ กูไม่เห็น
อืม
เนียนทำอย่างอื่น
แม่ทำไมแม่ขอบตาดำเหมือนลูกเลย เฮ้ยสวยดีว่ะ
ก็ใช่ครอบครัวนี้มันมีอยู่3 คนนะ มีแม่น้องแล้วก็ไอ้ตัวเอก
一限だから通学だよ。
3 คน
นี่คนหนึ่งไปไหนพ่อ
พ่อพ่อ พ่อไม่มีบท
อ๋อพ่อไม่มีบท ตัวประกอบ
ไม่มีบทอยู่
おはよう。おはよう、アナ。おお、なんで私とわかった？
ไอ้พ่อที่ขอยังไม่ spoil ดีกว่า
弾力。
อยู่
いや、っていうかリアクション薄くない？朝だし。
ยังเช้าอยู่
わ、めめちゃん、買ったの？うん、ビレバンで。いいな、私も欲しい。花の好きなウサギもあったよ。ラムラビね。ラムダラビット。うん、似てる。ラムラビはお店の限定販売が多いからすぐに売り切れるんだよね。とか言って、部屋そのぬいぐるみだらけでしょ。なぜ知ってる？邪魔。あ、ごめん。
อืมขอโทษค่ะ
อันนี้รุ่นน้องเลยประเด็น
มันมีความอีโก้สูงเกินไปเดี๋ยวก็เบิร์ดโลกเลย
あのさ。
แล้วก็ในอนาคตก็จะมาอยู่ในกลุ่มตัวเอกแหละ
อืม
なんでもない。
ไม่มีอะไร เดินหนีเลย
誰？隣のクラス。
เป็นของกลาง
だからね、ここでは主人公がどうして虎になったかを考えることが大事なんだけど、正直よくわからないわよね。
อันนี้สอนภาษาญี่ปุ่นเหรอ
そう。
ใช่น่าจะวิชาภาษาญี่ปุ่น
みんなならどう思うかな。
คุณคิดยังไงกันเอ่ย
自分が虎になってしまって、少しずつ
นางเอกอยู่มไหนเนี่ย
ประมาณมปลายอ่ะเออ
忘れてい
อยู่มปลายแต่จำไม่ได้ว่ามไหน
มห้ามหกวะมสี่
四谷さん。あ、はい。57ページから読んでくれる？はい。一行が丘の上に着いたとき、彼らは言われた通りに振り返って、先ほどの林間の草地を眺めた。たちまち一匹の虎が草の茂みから道の上に躍り出たのを彼らは見て、虎はすでに。
น่าจะภาษาญี่ปุ่นแหละ
แล้วก็เลยจบไป
わあ、
หมดไปเป็นหนึ่งวัน
お腹すいた。
ไอ้ยยังไม่จบเลยตอนเที่ยงดีกว่า
というか、もうご飯食べてるよね。こっちは前菜的な。無限の胃袋。代謝がいいのかな。すぐにお腹すくんだよね。はあ、うん。
อืมคนนี้กินจุว่ะ
それ大丈夫？
กินจุกินเยอะพลังงานชีวิตเยอะชิบหาย
この間もお腹空いて目が覚めちゃってさ、
เยอะจนผีอยากได้เลย
時計見たらなんと夜中の3時だよ、3 時。
เลอ พี่อยากได้นี่หมายถึงอยากได้อะไรอยากได้ไปอยู่ด้วย
มันมาก่อไงมาก่อเอาพลังชีวิตอะ
だって
เลอ
冷蔵庫見ても晩ご飯の残りしか、唐揚げと餃子とハンバーグしかなかったんだよ。いや、十分。
ไอ้ศาสตร์แม่งกินเยอะจัง
しかもなんか時計も止まっちゃってて。
เป็นตัวละครที่ไม่เคยป่วยอะ แต่ก็มีฉากบางฉากที่มันป่วยอยู่แต่
最近よく止まるんだよね。
เหตุผลที่ป่วยเพราะผีอะ
อ๋อ
電池もお腹すくのかな。あ、蛍光灯とかもよく切れるんだよ。まさか家全体が腹ペコ。
ไม่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผี
そんなわけないでしょ。あお。
จำในมังงะไม่ค่อยได้อะ แต่ถ้าเป็นวันต่อไปอะตัวเองต้องเห็นผีแน่ๆ จะไม่ผิดนะ หรือไม่ก็เห็นแล้วตอนนี้
อืม
から。
อันนี้กินในห้องเรียนเลยเหรอ
ใช่
うん。もう、私の食べたでしょ。何のことかな。
แอบกัดไปอย่างไวเลย ว้าว
<laughs>
เป็นเพื่อนที่ไวมากหันไปแค่แป๊บเดียว
มาอีกทีนั่นแหละ
โดนกัด
ไอ้สัสถอดกางเกงในขี้
ท้องน้ำ อะไรมันก็ กลาง
โรคจิตแน่นอนผีโรคจิต
ไม่
มีใครชอบนางเอกไหมเนี่ย
อะไรนะ อืม
อ้าวมันล็อกนี่
ก็มีคนอยู่ห้องข้างๆกลับบ้านนะ
แม่งก็ซูมเห็นแต่นม
今度下着買いに行かな
จุดขายของ
い？いいよ。
เพื่อนตัวเองมันก็ต้องอย่างเงี้ย
やったー。なんだか最近さ、ブラちっちゃくなっちゃって。
นะ ที่ใหญ่ใช่ตัวเองก็แบนไป
รู้ดูบามันเล็กบา
何でしょう。よーし、お小遣い貯めとこう。お、ちょうど。
じゃあまた明日ね。うん。バイバーイ。急げ急げ。
วิ่งกลับบ้าน แล้วหลังจากนั้น
あれ？
ใช่ไอ้ฉากนี้น่าจะใช่ว่า ถ้าจำไม่ผิดในมังงะ
อ้าวของเล่นกูหายไปไหน ก็ตากู
ความฮากำลังจะบังเกิดแล้วอะ
อ๋อนี่คือกลับมาโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ ลืมของ มังงะกูไม่ได้อ่านนานแล้วอะ
あるとしたらもうここしか。
จะค่ำแล้วนะเฮ้ย
ลางๆเปิด
<laughs> แม่มุมกล้องก็โอ้โห จุดขายอ่ะ
คาแฟนเซอร์วิสใช่
เพื่อนนางเอกเด่นที่นมตัวนางเอกเด่นที่ บ้านท้ายอ่ะ
ความฮาไงตัวนี้มันเป็นตัวฮาเลยอะ
อ้าวฝนตกด้วย
ก็ฝนตกอะแล้วก็ต้องวิ่งกลับบ้านทั้งๆที่ยังเปียกอยู่ใช่
กระเป๋าเขาไม่เปียกหรอกก็เพราะว่ากระเป๋ามันนั่นละ
แล้วก็มาหลบอะ
最悪。やっぱ傘持ってくればよかった。結構濡れたな。
แล้วก็ปิด
スカートもびしょびしょ。次のバスは、あ、スマホ大丈夫だよね。落とし物してずぶ濡れと。
ใช่ไอ้ฉากนี้ตัวเอกกำลังเนียนอยู่นี่หว่าถ้าจำไม่ผิดนะ กำลังเนียนเลย
同じ写真。え、
เออ
どういう。
มันกูว่าจะมี
すみません。よく聞こえません。何？
อะไร
すみません。よく聞こえません。
คนที่พูดนี่ใครอ่ะ
すみません。よく聞こえません。
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
すみません。
คือมันจะมี น่าจะยังไม่2-3ตอนเนี้ยแต่มันมีฉากหนึ่งไว้ที่ตัวเองแม่ง <laughs> ขึ้นรถบัสผิด ไปขึ้นรถผีอ่ะ
คืนนี้นางเอกเห็นภาพหลอนเลยว่ามันเป็นการสมจริง
ผีไง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์
ใช่ตอนเนี้ย ตอนนี้ยังไม่เห็นผีแต่พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมามันจะเห็นเลยเว้ย ตอนนี้ยังลางๆอยู่อะ แค่ยังสัมผัสได้แบบลางๆ
อืม
แล้วประเด็นคือตัวละครที่เห็นผีในเรื่องนี้ไม่มีใครเห็นได้เยอะเท่าตัวเอกแล้วอะ
ตัวเอกคือเห็นเยอะสุดเลย
ใช่
なんだか今日疲れてんのかな。
นี่ไง
ต่อหน้าเลยเหรอ ต่อหน้าเลย
นี่ไง แล้วก็จะเนียนนะฮะ ฉากเดียวแล้วมันโคตร สุดยอด ถามว่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ไม่เห็น
นั่นมันอะไร
ตอบได้ไม่ควรจะตอบแล้ว
สั่นอยู่นั่นแหละสั่นอยู่สั่นอยู่แสดงว่ากลัวแสดงว่ากลัวกลัว
ซันโยเนียน
ああ、バス遅いな。
รถบัสชาอันนี้เนียนแล้วกำลังเนียนแล้ว
เนียนอยู่เนียนอยู่
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะแล้วก็กด
あ、返信してない。
ทำตัวเป็นเด็กติดมือถือจ้องที่โทรศัพท์ภาพมือ เต็มที่ ในหัวนี่คือคิดแบบ
เออตอนไหนจะไปวะ
ตอนไหนจะไปวะ เออพี่ก็แบบไม่เห็นก็แล้ว
เออไอ้แบงเอ้ยผี
พี่มันแบบไม่เห็นก็โอเคช่างเถอะ
เชี่ย ผีอะไรอ่ะทำไมมัน
ไปก็ได้
เห็นแต่เครื่องในอ่ะ กลัวหมูเลย
ก็ใช่ผีในเรื่องนี้มันจะมีระดับแบบตัวเอกที่ตัวเอกจะเห็นได้
ああ、
พอแล้วแล้ว
จอ
何あれ。超見える。
ชัดๆเลย
超見える。
เห็นชัดเจ๋วเลย
เราตื่นมาพรุ่งนี้เช้า ไม่ไม่เออใช่ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าจะโดน
อ่านซับไม่ทันนะดูผ่านดูผ่านๆนะเดี๋ยวเรา
今日はやばいのみたい。
อ่า
นี่เห็นของน่ากลัว
夢見れそう。
แล้วก็เจออีกฮะ
อือหือมือใครวะ
教すけの。
คือในบ้านตัวเองยังไม่เว้น
今朝もついてたし、
ทุกวันพยายามเนียนเนียนให้ได้ตลอด
注意しとこう。
มีไหมที่แบบมีไหมแบบ
今日はさっさと寝よう。
บางครั้งไม่เนียน
มี หลุดมาบ่อยด้วยและหลุดทีนี่คือหามาก บางครั้งมันก็ไม่หา
ชิบหายละ เฮ้ย
อันนี้คือเกือบไม่เนียนละ อันนี้คือพยายามนะ อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล แบบพยายามเนียน
เห็นหรือเปล่าดูดิจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ああ、い
นั่นไง
โอ้โอ้เจ็บจัง
เจ็บตา
目痛。
เจ็บตาจังเลย
ゴミ入ったかな。
เอาแล้วก็แบบ อะไร
ยื
やばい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 。絶対反応しちゃダメ。
สั่นสั่นดิสั่น
頑張れ私。
สั่นหมดแล้วสั่นหมดแล้ว
今のはきっと何かの。うん、きっとそう。大丈夫。
ไม่เป็นไรเต็มเต็มหน้าเลย
ホラー映画で次見た時には消えてるやつだから。ほら、いるし。
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง
ああ、まだ目痛いな。
แล้วก็เดินทะลุไป
都合よく消えないし。
ตรงนี้ยังไม่เว้นอ่ะ
確かここに。
คิดว่าเกลือจะช่วยนะ คิดว่าเกลือจะช่วยนะแต่จริงๆไม่ ไม่ตั้งไว้ตรงหน้า
のり塩 OK。
ไม่ช่วย
もしやばいのが見えても、無視してれば消えるし大丈夫。洗面所のはあの後20分ぐらいいたけど。
โอ้ประมาณ20 นาทีเลยนะกว่าจะหาย Google
ถามกูเกิลนะไล่ผี
ไล่ผี ลูกประคำ
บอกเลยว่าลูกประคำยังเอาไม่อยู่อ่ะ ตัวเอกจับอันไหนคือแตกหมดอ่ะ
いや、もう寝よう。
ช่างเถอะลองดูก่อน เกลือหกเหรอ
อืม บอกเลยตื่นเช้ามาจนเด็กเด็กนั่งคล่อมอยู่อะ
เออ นี่คือ
เด็กไง พยายามนะ
มาว่าใครเป็นแม่มึง
แม่พ่ออะ
ใครเป็นแม่มึง
のり塩。
全然効果ないじゃん。
ก็มันไม่ได้ผล หมดแล้ว
静か。
ไปซื้อลูกประคำตื่นขึ้นมา ไม่
เห็นแต่สะดือ
ไม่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  เอ้า ไอ้ถ้าเป็นในมังงะมันจะมีอยู่ ถ้าจะไม่ผิดในมังงะมันจะมีฉากนางคว่ำด้วย กับเปิดหน้าต่างออกมาแต่ไอ้นี่ไม่มีแฮะเสียดาย ไอ้ฉากนั้นหาอยู่ ในมังงะ
よし。
เหมือนจะรอดนะแต่จริงไม่ยังเห็นอยู่
なんで昨日だけ見えたんだろう。
รอดู
疲れ、気圧
เพื่อนตัวเองจะพาตัวเหี้ยเลยวะ
うん、これでいい。おはよう。
ยังไม่มานะตอนนี้
今日も一日張り切ってこう。そういえば、ミコは
เกิด
何してるの？脅かさないでよ。そんなびっくりする？私ってわかるんじゃないの？そうだけど。ミコ？どうかしたの？なんでもない。やっぱ何も見えない。
อะไรผ่านไปแป๊บๆนะ
ねえ、ここ3階だよね。
จะสอบสินะ
当たり前でしょ。
ก็ใช่
さっきので頭打っちゃった？ううん、大丈夫。きっと何かの。
ทะลุมาเลย
ชิบหายแล้ว เดินทะลุด้วย
แล้วก็มานั่งกอบเพื่อนเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ นางเอกทำไมไม่สนใจ ตอนกลางวันแสกๆนี้มันไม่กลัวหรอก
ミコ？
พี่จะลาแล้ว
มั้ง
違う、見える。
น้ำตาอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล
<laughs> จบแล้วนะครับก็
แล้วก็จบ
เอ้ยสนุกดี รอตอนที่2นะครับ
ตอนที่ 1เทียบกับมังงะสั้นกว่าที่คิดไง
สั้นเนาะ แต่ก็20 นาทีก็ตามปกติของพวกการ์ตูนอนิเมะนี่
ใช่แต่มันเอาแบ่งส่วนที่มันไม่ได้มีในมังงะแล้วก็ตัดบางส่วนออกแล้วใส่นู่นนี่นะ คือแบบแล้วมันก็แบบขาดบางอย่างสำหรับคนอ่านนะ
อ๋อโอเค
คนเคยอ่านมาก่อน
ก็นะครับสำหรับที่นี้คิดไงเดี๋ยว ขอ รีแอคชั่น ขอความเห็นหน่อยดิ
ก็ดี
ก็นางเอกน่ารักนะ
ตัดตอนได้ดีมากเลยไม่ชอบ
วิธีเห็นผีวิธีแก้โอ้โหนางเอกแบบสุดยอดมากนะครับก็ สำหรับอนิเมะเรื่องนี้ให้คะแนนความน่ารักนะไม่ให้คะแนนอื่นแล้ว
เออ
<laughs> แต่เนื้อเรื่องสนุกนะโอเคโดยรวมแล้วก็
ใช่ เออสนุกในอนาคตกาวเนี่ยใช่ไหม
ใช่สำหรับคลิปนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมก็เจอกันในคลิปต่อไปคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายปิดคลิปเลยเดีย
บายบาย โอเคบาย